สวัสดีครับ อยู่กับช่างบิ๊กติดกล้องนะครับ วันนี้เราได้รับมาแล้วนะครับกับทางกล้องของ Hikvision รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จริงๆ เปิดตัวไปเมื่อต้นปีนะครับ แล้วก็รู้ข่าวคราวมาตั้งแต่ปีปลายปลายปีที่แล้วแล้วครับ เป็นกล้องซีรีส์รุ่น ColorVu สามจุดศูนย์ นี่นี่ครับ สามจุดศูนย์ แล้วก็มีเรื่องของ Motion Detect แบบ สามจุดศูนย์ ด้วยนะครับ ทีนี้มันมีอะไรบ้าง สามจุดศูนย์ ColorVu สามจุดศูนย์ ก็อัปเกรดในเรื่องของภาพสีกลางคืน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วนะใครคนติดกล้องที่เป็น ColorVu เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันกล้องที่เป็นภาพสี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีนี้รอบนี้เขาเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างก็จะมี F หมายถึงว่าเลนส์กล้องเนี่ยขนาด หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ มิล นี่ หนึ่งจุดศูนย์ มิล แล้วก็รองรับการแยกคนแยกรถด้วยนะครับ อยู่ในกล้องตัวเดียวกันเลยในราคาที่อาจจะไม่แพงมาก ราคาคุ้มค่าละกัน โอเค อยู่ในมือผมแล้ว เดี๋ยวผมจะลองแกะ unbox ดูว่าข้างในเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ไป นี่ มีน็อตทั่วๆไป มีบูทยางกัน มีบูทยางกันน้ำเข้า มีแผ่น มีเพจรองเจาะ คู่มือการใช้งาน ตัวกล้อง นี่มาแล้ว ก็ตัวกล้องจะเป็นไซส์ mini bullet แบบนี้ ขนาดประมาณนี้ ซีรีส์ที่เป็น ColorVu เนี่ยเขาก็จะเป็นเป็นโลโก้แบบนี้ สีสามสีนี้ แดงเหลือง แดงเหลืองฟ้าประมาณนี้นะ โอเค หน้าข้างหน้าก็เป็นลักษณะเป็น warm light อย่างนี้นะ แล้วก็มีหน้าเลนส์ตัวนี้มีไมค์ด้วยนะ ช่องไมค์ตัว body ตัว body ก็จะเป็นทำมาจากพลาสติกนะครับ มันมีข้อดีคือเบา น้องเบาแล้วติดตั้งง่ายอะไรอย่างนี้ครับ โอเค ก็อื่นๆก็น่าจะเหมือนเหมือนกัน เดี๋ยวทีนี้ทาง BeeNAS เนี่ยเดี๋ยวจะมีทำคลิปเต็มๆกับทางเจ้า ColorVu สามจุดศูนย์ ตัวนี้อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวยังไงฝากติดตามชมทุกช่องทางของทาง BeeNAS เลยนะครับ ก็คลิปนี้แนะนำแต่เพียงเท่านี้ก่อนไปเลย